สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลูกสาวอีกคนบอยพิษณุที่เกิดก่อนแต่งภรรยาฝรั่งสำหรับ บอยพิษณุเพิ่งจะได้เป็นคุณพ่อจริงๆจังๆสักทีก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้หลังจากที่อแมนด้าภรรยาสาวชาวสวีเดนได้ให้กำเนิดทายาทบุตรสาวน้องเฟรย่าเป็นคนแรกแล้วนั้นก็ทำเอาคุณพ่อปลื้มปิติอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ทว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็ทำเอาอึ้งเพราะบอยพิษณุได้เปิดตัวน้องชีต้าสาวน้อยวัยใสวัย 17 ปีแถมยังเผยว่าเป็นทายาทบุตรสาวคนโตโดยหนุ่มบอยพิษณุก็ได้เผยคลิปชื่อว่าเปิดตัวลูกสาวโดยบอกว่ามีทายาทแล้วชื่อน้องชีต้าอายุ 17 ปีซึ่งบอยพิษณุรับมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนยังเล็กๆอายุได้เพียง3 ขวบเท่านั้นซึ่งน้องชีต้าเป็นทายาทของลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อว่าบอมแต่ตอนนั้นบอยอยากมีหลานจึงได้รับอุปการะน้องชีต้ามาเลี้ยงซึ่งตัวเขาเองและครอบครัวก็รักน้องชีต้าเหมือนทายาทบุตรหลานแท้ๆก็เลยถือว่าเป็นทายาทของตนเลี้ยงดูแลทุกอย่างมาตลอดเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบทั้งหมดส่งเรียนแต่ส่วนใหญ่น้องชีตาจะอยู่กับคุณย่าหรือคุณแม่ของบอยนั่นเองส่วนทางด้านน้องชีตาเรียกบอยพิษณุว่าป๊าซึ่งทางด้านป๊าบอยเล่าวีรกรรมน้องชีตาว่ามีครั้งหนึ่งได้ส่งกลับไปอยู่แม่ฮ่องสอน2 เดือนอยู่นี่เขาติดเพื่อนมากตอนม.ต้นไม่อยากเรียนขี้คร้านพูดอะไรไม่เชื่อฟังเลยชีต้ายอมรับทุกอย่างนั่นแหละไม่อยากมองหน้าเลยไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากจะพูดด้วยเลยคุยแล้วไม่ฟังอะไรเลยเหมือนคนหมดใจอะบอยพิษณุก็ย้ำอีกว่าดื้อมากตอนนั้นดื้อจนแบบคุณย่าพรพันธ์อยากทำอะไรกับหลานก็ทำเลยแล้วกันก็ยังเลี้ยงดูเหมือนเดิมนะก็ยังเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องดูแลแต่แบบไม่อยากคุยให้ย่าเขาแล้วกันแต่หลังๆเริ่มปล่อยให้เขาไปคิดเองมากขึ้นซึ่งพอมองย้อนกลับไปบอยพิษณุก็เผยว่ามันเป็นที่ตัวเราด้วยที่พยายามไปเคี่ยวเข็นเขาอันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเองที่ไม่ดีเหมือนกันเหมือนชอบไปบังคับเขาซึ่งตัวของบอยพิษณุเองนั้นก็หวังดีให้น้องชีต้าได้ดีได้เรียนหนังสือโดยที่เราไม่รู้ว่าความต้องการเขาคืออะไรมันก็เป็นวิธีที่ผิดแหละเพราะวัยรุ่นสมัยนี้ก็จะมีวิถีชีวิตของเขาเราก็ได้เรียนรู้หลานดื้อเพราะอะไรติดเพื่อนถ้าเราไม่ทำความเข้าใจก็จะควบคุมเขาไม่ได้เลยปล่อยไปเกือบ3 ปีจนกระทั่งเริ่มเข้าม.ปลายก็ได้มานั่งคุยกันอยากเรียนอะไรต้าเลือกเองป้าจะไม่ชี้ไม่บังคับก็นั่งคุยกับเขาอยากเรียนอะไรก็เข้าใจในตัวเขามากขึ้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ